สวัสดีครับ มาพบกับผมชัยชาญข้ามมงคลนะครับ จากช่อง Horajarn Channel มาจ้างพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคย คลิปนี้เป็นเรื่องของชาวราศีมิถุนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้าง ดีร้ายประการใดในเรื่องของเงินงานความรักตัวตนและจิตใจนะครับ มารับชมกันเลยนะครับผม
มาเริ่มเรื่องแรกกันที่เรื่องของเงินเงินทองทองกันเลยดีกว่าครับ เงินเงินทองทองสำหรับชาวราศีมิถุน ชาวคุณคู่ในช่วงนี้เรื่องของเงินสดในมือเนี่ยถือว่าต้องมีเขาเรียกมีการปรับเปลี่ยนปรับพอร์ตการลงทุนนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นทางเลือกนะครับ สิ่งใดที่จำเป็นเนี่ยยังเขาเรียกยังคงมีอยู่เนี่ยจำเป็นก็ต้อง ก็ต้องให้มันมีอยู่นะครับ แต่ถ้าอันไหนไม่จำเป็นแล้วแล้วก็ต้องตัดลดค่าใช้จ่าย ที่ไม่จำเป็นที่ไร้สาระออกไปให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าบริหารไม่ดีเนี่ย ก็ต้องระวังคดีความนะครับ ด้านการเงินได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่าไปได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าได้รับความร่วมมือนะครับในระดับปฏิบัติการนะครับ จากชนทุกส่วนขององค์กรนะครับ ถือว่าความสามัคคีทำให้เกิดพลังอันดีนั่นเองนะครับและการหาลูกค้าใหม่ๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ เงินหมุนระยะสั้นเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะครับ ต่อไปก็ครับเรื่องของเงินหมุนระยะยาวๆ เงินทุนระยะยาวๆเนี่ย ถือว่าลงทุนแล้วนะครับ ถือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนมาทำกำไรนะครับ เปลี่ยนมาเป็นเงินสดได้ดีนะครับ ลงทุนได้เขาเรียก ได้ได้ได้มากขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาสักระยะแล้วนะครับ ลองผิดลองถูกมาสักระยะแล้วนั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของการงานนะครับสำหรับงานที่มีตัวแทนนะครับ ผู้แทนของเราเนี่ยถือว่าทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ร่ำรวยนะครับ ถือว่านะครับ เราประสบความสำเร็จในตรงนี้ ก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนนะครับ เพื่อซื้อใจในระยะยาวๆด้วยนะครับ และการงานคุณเนี่ยก็ถือว่ากำลังขยายตัวได้อย่าง งดงามทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจปัญหารอบด้านมาถาโถมเข้ามาก็ตามทีนะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้ด้วยมีผู้แทนการค้านะครับ ทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ ตัวแทนของเราที่เข้มแข็ง จึงสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้ทุกอย่างนะครับ พาไปยังจุดหมายที่คุณต้องการได้นั่นเอง พูดง่ายๆว่างานมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องอย่างยิ่งใหญ่ แม้คุณจะต้องเหนื่อย ในการทำบริหารงานนั้นมากก็ตามทีนะครับ
ต่อมาก็มาดูเรื่องของความรักหัวใจคุณในช่วงนี้ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ คนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้คนดีนะครับคนดีในที่นี้ไม่ถึงว่า ดีในแง่เป็นคนที่มีการศึกษา มีปัญญาดีมีความขยันขันแข็งในวิชาหาความรู้ได้ดี นะครับขวนขวายไปในทางที่ดีใฝ่ดีว่าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ อยู่ด้วยแล้วนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะว่าดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวปัตตนิ นะครับของลัคนาเนี่ยให้คุณนะครับอยู่ภพสุภะนะครับแสดงว่าให้คุณประโยชน์เยอะทีเดียวนะครับ คุณจะได้ประโยชน์จากดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ
มุมตัวตน
ถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ นะครับสังคมกว้างขวางนะครับ ทุกคนนะครับ ล้วนนะครับ เป็นเพื่อนของคุณทั้งระดับ รากหญ้าระดับชนชั้นแรงงานเนี่ยคุณเข้าได้หมดทุกคน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ ขาดความรอบคอบ เรื่องของงานเอกสาร การตรวจสอบ แม้ว่าคุณจะมีเพื่อนเยอะแต่คุณก็ต้องมีการระบบการตรวจสอบที่ดีนะครับเรื่องของงานเอกสารงานการเงิน งานบัญชีเนี่ยคุณจะต้องมีระบบเขาเรียกว่าระบบ safety หลายขั้นตอนหน่อยเพื่อตรวจสอบว่ามีเงินรั่วไหลออกจากระบบไหมมีเงินที่ไหลออกผิดปกติไหมมีการใช้จ่ายที่ถูกต้อง แม่นยำหรือเปล่านะครับคุณก็ต้องมีการระบบตรวจสอบที่ดีด้วยนะครับเพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อคุณจะได้ ไม่เสียโอกาสนะครับในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าถ้าตรวจสอบไม่ดีแล้วแล้วก็ อาจจะเกิดคดีความได้โดยง่ายมีคนคิด ยักยอกเงินของคุณไปก็เป็นได้นะครับโดยเฉพาะพวกตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนั่นเอง เรื่องของสภาวะจิตใจนะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องเจอปัญหาที่มันแก้ได้ยากนะครับทำให้คุณเครียดนะครับวุ่นวายใจเป็นที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องใช้วิทยายุทธ ด้านสมาธิด้านปัญญาด้านประสบการณ์ของคุณเป็นอย่างอย่างเยอะเลยนะครับขึ้นซึ่งคุณก็ต้องอ้างอิงการตัดสินใจเนี่ยต่างๆจากงบการเงินนะครับงบดุล กระแสเงินสดในในบริษัทงานเอกสารต่างๆเนี่ยคุณต้องเขาเรียกว่าต้องตรวจสอบดีๆต้องรอบคอบว่ามีเงินรั่วไหลไหมมีใครยักยอกอะไรหรือเปล่าทำนองนี้นะครับ
อีกทั้งต้องต่อสู้กับภาวะการแข่งขันนะครับกลุ่มลูกค้าที่พร้อมหนีเราไปตลอดเพราะว่ามีคู่แข่ง เยอะเหลือเกินนะครับคุณก็ต้อง เตรียมพร้อมรับเขาเรียกต้องฝึกจิตฝึกใจให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มี มาทุกขณะนั่นเองนะครับจะได้ไม่ตกใจจะได้ ตั้งตัวตั้งสติได้ทันรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีนั่นเอง
ซึ่งตรงนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าคุณไม่เคยฝึกสมาธิคุณต้องฝึกฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณ ทำอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นและการตัดสินใจตัดสินใจได้ถูกจังหวะถูกเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ การฝึกสมาธิอย่างง่ายๆก็คือ ท่องบทสวดมนต์นะครับ สวดมนต์วันละห้าทีสิบห้าทีก็ช่วยคุณได้แล้วนะครับ หรือ นะครับหรือนั่งสมาธิก็ได้ วันละสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็เป็นได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมิถุนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ